どんどん行くよ。
โห นี่มันซุยริวนี่นะ เขาน่าจะเติมเอาซุยริวแน่นอนเลยฮะจังหวะเนี้ย ผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าซุยริวมันจะโหดจริงหรือเปล่านะฮะทุกคน เช้านี้ผมก็จะมารอดูนะฮะว่าซุยริวมันโหดจริงหรือเปล่านะ ซึ่งผมอยากจะบอกเลยนะว่าผมจะไม่สู้คนในเซิร์ฟเวอร์นี้ฮะว่าเขายังไม่มีกันเนาะเขามีแค่โปรไฟล์กับตานะฮะจะมาหาสู้ที่กิจกรรมฮะทุกคน แล้วก็ฝึกตัวละครเนาะ นี่ฮะฝึกโซนิกหน้าสองนะฮะทุกคนแต่ว่ามีซุยริวเข้ามานะ ซุยริว โอ้โห ท่ายืนวันนี้เท่จริงเลยฮะทุกคนโอเคปะ งั้นเราก็ลองสู้กันเลยดีกว่าฮะทุกคนผมอยากลองสู้ดูนะแต่ผมคิดว่า <laughs> มันเข้ามา มันต้องมาล้วงเนี่ยมันเปลี่ยนตัวละครนี้ไม่ได้เนี่ยมันมาล้วงทีเดียวนี่ มันมาล้วงแถวหลังผมทีนี่น่าจะหา3ตัวครับต้องเอาทัศวกิจังไว้ข้างหน้านะฮะทุกคนโอเคปะโอเคมาเลยเอ้ยซุยริวข้างหลังด้วยฮะ โอเคนะฮะโซนิกหน้าสองนะฮะโจมตีซุยริวนะฮะฝังสีเงา หายไปซะ นี่ไง โอเคครับ นั่นเรือไฟมา3ฮะแล้วก็นี่เนาะ ร้องเพลงมานานใจฮะทุกคนให้ทัศวกิจังเพิ่ม speed นะฮะ โอเค speed สุดท้ายขึ้นมาข้างบน กระโดดเฉาะมาฮะทุกคนโอเคมาฟูจิคาเกโตะฮะ
不愉快消えて。
ลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ระเบิดโอ้ม1 <laughs> ล้านเลยนะ เจาะขึ้นมาฮะทุกคน นี่ไงนี่ไง stun หนึ่ง โอเคเรียบร้อยครับทุกคนแล้วก็ลาเซชิโอเอคูฮะจากจีนอนนะฮะทุกคน ผมได้ทำการเปลี่ยนของให้จีนอนนะฮะทุกคนให้เป็น HP กับ HP เปอร์เซ็นต์นะฮะโอเคเนาะ มากาโร่ นี่ไงธนาฟอสโอเคเกือบตายฮะสวัสดีเข้ามาแล้ว
どんどん行くよ。
โห นี่ไงโอ้โห2 ล้านเลยเหรอแต่ว่า มันน้อยจังเลย damage น้อยกว่าที่คิดนะ โจมตีนี่ไปฮะทุกคน โอเคฮะ นี่ไงตบตบตบโอเคฮะ3ทีเนาะหน้าหงายแล้วเจาะขึ้นมาโอ้โห ตีนะไปนี่ไง ไล่ตีมาฮะโอ้โหแรงเอาเรื่องนะเนี่ย นี่ไงโอเคไม่จะท้อฮะทุกคน เจาะขึ้นมาโอเคจีนเรารับได้ฮะ แล้วต่อคือไปฮะ นี่ไง แล้วก็ฮะนี่เลย
不愉快消えて。
กาโร่ไม่ต้องใช้ ulti หรอกมาไงน่ะเพราะว่า ulti นายแรงเกินไปเดี๋ยวจะเขาเดี๋ยวเอาตายนะเรียบร้อยครับทุกคนเหลือซุยริวเนาะ เตะมาฮะโอ้งั้นหน้ามา2ทีได้กลับมาผมลงไปนอนเลยฮะทุกคนแล้วก็เอาสีเงาเนาะ ตุ้ยเวงตุ้ยเรียบร้อยฮะทุกคน มันก็ไม่เห็นแรงเลยโอ้ผิดหวังอะโอเคทุกคนตอนนี้คือผมก็ได้ทำการสู้กับซุยริวเรียบร้อยเนาะ ซึ่งก็ถือว่าถ้าเกิดว่าอัพดีๆเนี่ยคือเตะแรงมากเลยนะฮะทุกคนแต่นี่ก็เข้าใจเนาะว่ามันคือบอทนะฮะเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนจริงๆผมค่อยลองดูนะฮะว่าใครจะได้ซุยริวเนาะผมก็จะไปลองหาสู้ดูนะฮะ ว่า damage มันจะแรงแค่ไหนฮะ นี่ไป top เซิร์ฟยิ่งดีฮะทุกคนผมได้ดู damage ที่แท้จริงนะฮะว่าเขาปั้นเป็นยังไงเนาะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะทุกคนอาจจะรีบไปหน่อยนะฮะขออภัยนะฮะทุกคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ